ละแม่นว่าคิดฮอดแฮงแท้น้อ อาทิตย์นี้บ่ได้พ้อหน้ากันเลย แก้มที่เคยหอมตอนนี้ต้องอดใจไว้ มื้อใดอบรมแล้วสิฟ้าวเมือทันที เทคโนโลยีสมัยนี้ซ่อยได้หลายแฮง มื้อใดผมคิดฮอดแฮงๆ ก็ได้เปิดวิดีโอเบิ่ง ถึงว่าล่ะครับ ช่วงนี้ผมติดภารกิจอบรมยาว ตั้งแต่เช้าจนว่าฮอด 3 ทุ่มซุมื้อ คือตั้งแต่วันที่ 6 จนฮอดวันที่ 25 กันยา อบรมแบบเต็มเวลา บ่ว่าสิเป็นออนไลน์หรือออนไซต์ อบรมแล้วก็ต้องได้ไปศึกษาดูงานอีก ชนิดที่ว่าปลีกตัวบ่ได้เลยครับช่วงนี้ แต่จั่งใดก็ดีผมต้องมีเวลามาเฮ็ดคลิปคือเก่า เพราะว่าเฮามันเป็นสายลุยอยู่แล้วเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ต้องบอกเลยครับว่าผมกลับมาเฮ็ดคลิปรอบนี้ ตั้งใจใส่เต็มที่จนกว่าสิประสบความสำเร็จ ถึงแม้สิเฮ็ดมาแล้วบ่มีคนเบิ่งก็ตาม ต้องให้ถ้าฮอดยามใดก็ยามนั้นล่ะครับพี่น้อง มองมาทางนี้เด้อครับ บัดนี้ผมสิพาเฮ็ดกับข้าวกินแลง แสงไฟในคลิปก็อาจสิบ่ชัดปานใดเด้อครับ แต่สำหรับไฟตอนนี้ผมก็ได้สั่งมาไว้แล้ว แนวทำมาหากินต้องมีให้พร้อม อย่าสิไปยอมถึงแม้ว่าสิบ่มีคนเบิ่ง ถึงตอนนี้แนมเบิ่งเวลาก็เลยมาเกือบ 4 ทุ่ม เพิ่งเสร็จจากการประชุมก็เลยมาหาแนวกินข้าว บักถั่วฝักยาวในตู้เย็นก็ได้เอามาตำ ทำเมนูง่ายๆครับ เพราะว่าตอนนี้มันเดิกแล้ว แนวกินก็เลยมีส่ำที่เห็น อีกอย่างมื้อเย็นถ้าให้ดีก็บ่ควรกินหลาย กับข้าวมื้อสุดท้ายก่อนสิเข้าไปนอน ส่วนว่าตอนนี้พร้อมแล้วมาเด้อครับ บัดนี้มากินข้าว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวกับตำบักถั่ว มื้อนี้ตั้งใจว่าสิบ่อัดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ว่าก็อดบ่ได้นะครับ ย้านพี่น้องคิดฮอดเนาะ เพราะว่าผมก็คิดฮอดพี่น้องคือกัน ตำบักถั่วครับ ตำแบบลาวๆนะครับ ตำบักหันนี่ล่ะ ตำเองนะครับ อบรมเบิดมื้อครับพี่น้อง โอ้ย ข้าวคือเป็นโพเพเนาะนี่เนาะ ซื้อมาไว้แต่กลางเว็นพุ้น สะตอเหลือแต่มื้อวานนั่นแหละครับ เหลือส่ำนี้ล่ะ ซื้อมาสามฝัก เหลือส่ำนี้ ทอดปลาหมอคางดำหรือเปล่า
กับข้าวของผมมื้อนี้ก็มีตำบักถั่วกับทอดปลา ตอนไปซื้อแม่ค้าก็เว้าหยอกมานำ ทอดปลาหมอคางดำลองเอาไปชิมแหน่คุณครู ปานว่าผมสิบ่ฮู้ว่าเป็นปลาอีหยัง แต่ถ้าเป็นคือจั่งแม่ค้าเว้าก็บ่แม่นเรื่องใหญ่ดอกครับ สำหรับปลาหมอคางดำถ้าเล็ดลอดมาฮอดอีสาน ก็อยู่ได้บ่นานดอกครับ เดี๋ยวก็ดับแนว เพราะว่าแถวอีสานนี่มันมีอาถรรพ์ ปัญหาก่อนหน้านั้นเคยได้ยินบ่ครับ หอยเชอรี่ พอแต่มีคนเอามาใส่ตำบักหุ่งเท่านั้นละ ปรากฏว่าตอนนี้ได้เลี้ยงเป็นฟาร์ม เพราะว่ายามนี้หาในธรรมชาติเริ่มสิเบิดแล้ว แนวต่อมาอีกอย่างหนึ่งก็คือตั๊กแตนปาตังกา ต่างประเทศนั่นนะหาวิธีกำจัด พัดมาทางอีสานจนว่าได้เลี้ยง ก็ยังบ่เพียงพอต่อการบริโภค เชื่อผมโลด ถ้าปลาหมอคางดำมาก็คือว่าดับแนว กินข้าวแล้วผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนเด้อครับ สำหรับภารกิจมื้อนี้ยังบ่ทันจบสิ้น ยังเหลือเฮ็ดการบ้านส่งงานให้วิทยากร จักสิได้นอนยามใดดอกครับมื้อนี้ ส่วนมื้ออื่นก็ยังมีอบรมต่ออีก แต่ผมก็สิปลีกเวลามาหาพี่น้องคือเก่านั่นล่ะครับ แล้วค่อยกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนว่าคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีมีความสุขหลายๆ เด้อครับ สำหรับผมไปแล้ว บ๊ายบาย